สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสังขบุรีเดินหน้าสนับสนุนร่วมลงพื้นที่ถอดบทเรียนความสำเร็จ ปฏิบัติการ สาม ป ปลูก ปัน แปร Share and Change หนุนเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนคริสตจักรสังขบุรี หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองลู สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสังขบุรี โดยว่าที่ร้อยเอกวีระสมพงษ์พัฒนาการอำเภอสังขบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอสังขบุรี และนายสุรชัยเสดงชัยศาสนาจารย์สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคริสตจักรสังขบุรี นายสุพลสังคโสภาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านเวคดี ให้การต้อนรับนายอาทรพิมชนกผู้ตรวจราชการกรมพร้อมด้วยนายชัยธวัฒน์ดำศรีสวัสดิ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานจัดการความรู้สถาบันการพัฒนาชุมชนกรมการพัฒนาชุมชนและคณะเจ้าหน้าที่ เพื่อดำเนินการบันทึกวิดีโอและจัดทำการถอดบทเรียนความสำเร็จ
เราสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายจากการที่จะไปซื้อแต่ข้างนอกแต่เราสามารถที่ จะเก็บออม ที่จะ ใช้เงินที่เรามีอยู่ที่เก็บเพื่อ เพื่อสิ่งอื่นได้นะ
จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีร้อยตำรวจเอกสุวิทย์ราชสุภาเจ้าของพื้นที่โคกหนองนาโมเดล ซี เอ็ม หนองลูศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าระดับตำบลของตำบลหนองลูพร้อมด้วยนายถนอมแก้วจันทร์กำนันตำบลหนองลูผู้แทนครัวเรือนยากจน ที พี แมป ให้การต้อนรับโดยจัดทำองค์ความรู้ ในการขับเคลื่อนกิจกรรมของศูนย์แบ่งปันระดับตำบลแบ่งปันเมล็ดผักสวนครัวกล้าผักให้แก่ครัวเรือนยากจนครัวเรือนเปราะบางและประชาชนในพื้นที่อำเภอสังขบุรี โดยสร้างวัฒนธรรมแห่งการปลูกเพื่อแบ่งปันลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือนต่อไป
ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าพอเราปลูกผักสวนครัว เราก็เอาไป ทำอาหารในบ้านนะครับ แบ่งให้ญาติพี่น้อง นะครับ แบ่งให้เพื่อนร่วมบ้านนะครับ ก็ประหยัดไปอีกได้ส่วนหนึ่งนะครับ
ภาพข่าวสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสังขบุรี ทีมข่าว News24 รายงาน